ครับทุกๆคนครับ ตรงนี้นะครับลุงเกษตรก็มานำเสนอในส่วนของส่วนผสมของสารไล่แมลงสูตรพริกแกงนะครับเป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ลุงเกษตรทำและใช้แล้วก็ได้ผลดีครับสำหรับการฉีดพ่นทางใบนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับใส่ฟอกกี้ขนาดเล็กประมาณสักลิตร2ลิตรฉีดตอนเย็นครับใช้ได้ผลดี เรามาดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างอย่างไรนะครับ ใน หนึ่งนะครับ วัตถุดิบหนึ่งที่สำคัญเลยพริกแกงครับนี่ครับ อันนี้ลุงเกษตรก็เลือกใช้พริกแกงเผ็ดนะครับ ขอแนะนำเลยครับพริกแกงเผ็ดครับเลือกพริกแกงที่ตรงนี้ก็เลือกพริกแกงที่เผ็ดมากๆยิ่งดีนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนผสมต่อไปก็คือเหล้าขาวนะครับเหล้าขาว เลือกใช้ 40 ดีกรีนะครับ หรือท่านไม่มีก็ 28 ดีกรีก็ได้แต่ว่าเป็นขวดเล็กนะครับ 1 ขวดนะครับ ต่อไปก็น้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชูกลั่นนะครับจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ1ขวดเล็กเช่นกันนะครับนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับแต่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ต่อไปก็คือน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นนะครับ1แก้วนะครับ โดยหลักแล้ววิธีการทำก็คือเรานำส่วนผสมนะครับ ก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ แล้วก็เหล้าขาว แล้วก็น้ำส้มสายชูกลั่นและน้ำอุ่นนะครับ ผสมใส่เทลงไปรวมในที่ ภาชนะผสมตรงนี้นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เทใส่ภาชนะบรรจุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำครับ นำพริกแกงนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับใส่นะครับ นะฮะ หลังจากนั้นนะครับต่อไปก็คือ นำเหล้าขาวนะครับขวดเล็กนะครับ20 ดีกรีหรือ28 ดีกรีก็ได้นะครับ ใส่เทใส่ลงไปเทให้หมดขวดนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผม ต่อไปก็นำน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชูกลั่นนะครับ นี่นะครับ เทลงไปนะครับ1ขวดเล็กครับ นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ก็นำน้ำอุ่นนะครับ เป็นน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นนะครับ เทลงไป ก็จะได้ปริมาณนะครับ ปริมาณของน้ำที่หลังจากใส่อะไรมันเรียบร้อยประมาณสัก800 ซีซีนะครับ ประมาณ800 ซีซีนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการคนนะครับ ทำการคนนะฮะ หรือบี้นะครับ เอาพริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ดเนี่ยนะฮะให้ละลายออกมานะครับเนี่ย นะครับ นี่คือสูตรในขั้นตอนการทำนะครับ สารไล่แมลงครับสูตรพริกแกงสูตรหนึ่งนะครับ ใช้ได้ผลดีนะครับในการไล่และป้องกัน ศัตรูพืชโดยเฉพาะพืชผักที่เราปลูก ไว้กินไว้ขายนะครับ ที่อย่างไม่มากนะครับ ขอบอกว่าเป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ครับ พอเราคนให้ละลายเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เทใส่ภาชนะนะครับ เทใส่ภาชนะนะครับ เนี่ย เป็นการ ขั้นตอนการเตรียมนะครับ เดี๋ยวเราก็เทใส่ภาชนะนะฮะแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 5 ถึง 7 วันครับ เมื่อเราผสมรวมกันแล้วนะครับ เราก็นำใส่ภาชนะนะครับนี่ฮะเทใส่นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็เราก็จะหมักทิ้งไว้นะครับ ไว้ในร่มนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วันนะครับ แล้วนำก็มาใช้ได้เลยนะฮะนี่ฮะ ครับ ครับเขาก็จะ ตรงนี้นะฮะใส่ตรงนี้แล้วก็เราทำการปิดนะครับ ที่ลุงเกษตรใช้ขวดนี้นะครับ ก็สะดวกในการใช้ด้วยนะครับ ซื้อที่ร้านทุกอย่าง 20 บาทครับ ปิดฝาปั๊บเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ ท่านอาจจะเขียนตรงนี้ไว้นะครับ ว่าเริ่มทำตั้งแต่วันไหนโดยหลักแล้วประมาณ 5-7 วันไปแล้วสามารถนำไปใช้ได้ ในการใช้ก็ประมาณนะครับ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ ใส่ฟอกกี้ฉีดช่วงเย็นนะฮะช่วงเย็น ย้ำว่าขอฉีดช่วงเย็น1 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ ถ้ากรองได้ก็มีที่กรองก็กรองก่อนใส่นะครับ และใช้ร่วมกับน้ำยาล้างจานซันไลนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ น้ำ1 ลิตร แล้วก็ สารไล่แมลงสูตรพริกแกงนี้1 ช้อนโต๊ะนะครับ นำมาใช้นะครับ ลองทำดูนะครับ นี่ครับคือสูตรไล่แมลงสูตรปลอดภัยที่ลุงเกษตรแนะนำให้ท่านใช้นะครับ สูตรไล่แมลงสูตรปลอดภัย ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ปลอดภัยทั้งผู้บริโภคและผักนะครับ ปลอดภัยจากแมลงนะฮะซึ่งเป็นศัตรูสำคัญ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ครับ หลังจากที่เราผสมใส่ฟอกกี้เสร็จแล้วนะครับ ลุงเกษตรก็จะ ฉีดนะครับ ขอแนะนำให้ฉีดช่วงเย็นนะครับ ฉีดช่วงเย็นนะครับ 3-5 วันครั้งหนึ่งเราก็ฉีดครั้งหนึ่งนะครับ ท่านจะ มีผักที่สวยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากยาฆ่าแมลงครับ เพราะนี่ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะฮะนี่คือสูตรไล่แมลงของลุงเกษตรแนะนำนะครับนะท่านจะ ฉีดได้ทุกพืชทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะพืชผักที่ปลูกไว้รับประทานเองในบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ สูตรนี้นะครับรับรองได้ผลนะครับ ขอย้ำว่าให้ฉีดตอนเย็นนะครับ ให้ฉีดตอนเย็นนะให้ฉีดตอนเย็นนะครับ ฉีดได้เลยนะครับ เนี่ย เป็นสูตรปลอดภัยนะครับ